สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะมาตำข้าวปุ้นเด้อ ตำข้าวปุ้นแซ่บๆ นี่ เครื่องปรุงมา พริกแห้ง ใส่พริกแห้งมานะ โอ้ ตำคักขนาดเลย ออกแฮงจักหน่อยเด้อ ตำนั่นเด้อ เออ ให้แฮงแน่ มีพริกแห้ง พริกสด ใส่กระเทียมแน่ คันผู้มัก ผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อ กระเทียมเด้อ โอ้ ใส่ผงนัวครับ จั่งแม่นถืกใจแต่ผงนัวนี่ น้ำตาลเฮาสิใส่เป็นน้ำตาลปี๊บเด้อครับ บ่ได้ใส่เป็นน้ำตาลทรายเด้อ น้ำตาลปี๊บมันสิแบบมันแซ่บกว่านะ ใส่มะเขือจักหน่อย จักสองหน่วยมะเขือ กำลังพอดี โอ้ย น้ำลายไหลแล้ว อิหยังนั่นน่ะ น้ำมะขามเปียกบ่ โอ้ น้ำมะขามเปียก แซ่บเด้อ ปลาแดก ปลาแดก ตามสูตรเพิ่นเลย ผู้ใดมักรสจัดๆ ก็จื่อเอาเด้อ สูตรน่ะเด้อ ใส่เท่าใดเท่าใดก็จื่อเอา แม่ค้าผมบ่ได้ตำให้ไผกินง่ายๆ เด้ ปรุงรสแซ่บๆ โอ้ย พี่น้อง มื้อนี้ละข้อยซดน้ำคักๆ เลย เติมมะนาวอีก น้ำมะขามเปียกแล้วก็มะนาวอีก เอ้า ใส่ข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นเด้อ บ่แม่นตำบักหุ่งเด้อ ตำข้าวปุ้นครับ คุเลคุเล บาดนี้คุเล <laughs> คุเลจักหน่อย ตำข้าวปุ้นคุเลคุเล บ่ต้องตำแฮงดอก คุเลคุเลก็แซ่บแล้ว มันอยู่ที่ตอนปรุงรสนั่น ตอนปรุงนะ คันปรุงแซ่บนั่น คุเลจักหน่อยก็แซ่บแล้ว โอ้ย น้ำลายย้อยเด้ พี่น้อง เอา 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 มาบาดนี้ เทใส่ถาดโลด เออ ถาดใหญ่ๆ โลด เอ้ย พุ้นนะ เบิ่งครกข่อยนั่น ครกตัวนี้นั่น 10 ปีแล้วเด้นี่ ครกอื่นก็ตำบ่แซ่บเท่าครกตัวนี้เด้อ
มีน้ำเลย
โอ้ย โรยจักหน่อย เอ้ย ปาดโธ่ บาดนี่ โอ้ มาพี่น้องเด้อ แซ่บขนาด โอ้ย เทโลด เออ นั่นละ หลายๆ โอ้ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเที่ยงเด้อ ข้าวเที่ยงข้าวเช้า บ่มีหยังหลายดอก มีส่ำนี้ล่ะ ตำข้าวปุ้นกินกับข้าวเหนียว ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ